กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ ROV กับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยแล้วก็หากผมพากอะไรไม่ถูกใจก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย การแข่งขันแมตช์นี้นะครับผมจับตามองไปทางฝั่งของแรดนะให้ความสนใจไปที่แรดนะ เพราะว่าเป็น mage assassin ที่ผมเห็นน้อยคนนะต้องบอกว่าน้อยคนที่เล่นแล้วชำนาญเพราะส่วนใหญ่เห็นแล้วเล่นแล้วเป็นตัวมะเร็ง แต่เข้าไปได้เข้าที่ไรก็โดน skill โดน poke ตันหน้าตายหาไปก่อนเยอะแยะนะ แต่บอกว่าแรดนี่เป็น mage assassin ที่จับยากอยู่พอตัวกันทีเดียว ทางฝั่งตรงกลางฮะรู้สึกเหมือน support จะไป sup เทลหรือเปล่า ไม่มาตรงกลางนะรูปแบบเกมค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว เพราะปกติระดับสูงเนี่ยผมจะเห็นไปว่า sup มานะและจังหวะนี้ผมนะ mage โดน poke ไปทางฝั่งของอาดูอินกับแลนนะ ปกติ season นี้ผมเห็นเขาแบบเอา support ออกมานะ มาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างงี้มาช่วย mage แต่รอบนี้แปลกๆไง ผมไม่เข้าใจจุดประสงค์เขานะ แล้วจังหวะนี้พอเคลียร์ wave creep แล้วก็ poke เสร็จแล้วก็มา อุ้ย poke ใส่รำไปก่อนนะจังหวะนี้ทางฝั่งของแลส และยังไงฮะโดน knock up โดนยิงโดนต่อยเข้าไปอุ้ยครึ่งหลอดฮะ ล่วงหรือเปล่า ยังไงอุ้ยเจ็บคู่เลยฮะ แต่ตรงนี้ยังไงมูหลาดเข้ามาป้องกันนะผมนะ ยังไงดีอุ้ยไม่โดนนะ และตรงนี้ยังไงดีผมโดน knock up เข้าไปแล้ว และโดนไดหรือเปล่าฮะ เรียบร้อยฮะโดนฮะแล้วทางฝั่งของเทลครับผมโดนแลดไดครับผมนะเรียบร้อยฮะ เปิดเกมมาเพียงนาทีครึ่งก็แต้มทางฝั่งสีแดงก็นำไป2แต้มแล้วนะ และข้างบนได้ kill อีกฮะกลายเป็น3แต้มฮะ ทางฝั่งของอิลูเมีย โดน kill ไปฮะทางฝั่งของ red team และตรงนี้ยังไงฮะ เอ้าเหมือนว่าจะเห็นนะครับเนี่ยเอาแต่ skill ไม่โดนฮะยังไงฮะ ดู poke ไม่โดนฮะ มีการ fight กันเล็กน้อยฮะ ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะ ต้องขออภัยไปด้วย พอดีว่ายังไม่มีตังค์เก็บซื้อใหม่ ก็ต้องทนไปก่อน ช่วงนี้กำลังสร้างตัวจาก YouTube ก็รอกันนิดนึงแล้วกัน จังหวะนี้ poke skill ไปแล้ว knock up โดนฮะยังไงฮะแรด และเรียบร้อยฮะพลาดท่าสั่งของเวเลสและได้ทำการ kill ไวโอเลตไปแล้วตรงนี้ยังไงต่อผม double kill กับแรดไปเลย แล้วก็ triple kill กับอาร์ตูอินไปฮะแล้วยังหวะนี้ครับผมนะยังไงฮะมูราจะแก้แค้นไหม จะแก้มือหรือเปล่า เอาโดน poke ฮะตายไปเนี่ยอุ้ยตายไปเนี่ยเกือบฮะอุ้ย ถ้าอีลูเมียใช้ skill ได้อีกทีนึงนะรับรองว่าตายแน่นอนฮะ เกือบไปทางฝั่งของมูราด ในจังหวะนี้นะ blue team ก็ ทำการตีมังกรนะผมนะโกค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียว แต่ที่น่าแปลกเนี่ยทางฝั่งของ blue team เนี่ยทางเลน Dark Slayer นี่เขาจับอเลสเตอร์มานะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีแผนการแบบว่า จะจับแบบว่าสองเด้งหรือเปล่า ตรงนี้ฮะเลือดน้อยเหมือนแรกจะเห็นเข้าไปได้ครับผมเรียบร้อยฮะ ยังไงครับตรงนี้ มีการแลกเลือดหรือเปล่าจะ kill ได้หรือเปล่าฮะโป๊เข้าไปครับผมนะ เลือดเสมอกันฮะ ยังไงเทวนาถโป๊ก skill ไปก่อน ยังไงดีฮะ ฮิโรเมีย ulti มาแต่ไกลแล้วแล้วดูเหมือนอาดูอินจะเห็นนะ ยังไงครับผมนะ อ๋อพลาดหรือเปล่าครับเนี่ยโดนจับแล้ว อุ้ยอุ้ยตายไหมไม่ตายฮะโหพลาดท่าไปเกือบตายฮะ คนหนึ่งเป็น knock up คนหนึ่งโดนจับโดนไรเกือบไป อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะสำหรับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงฮะ ใน ROV เรามีพลิกแพลงได้เสมอฮะ ต้องบอกว่าต้องรอดูให้จบอย่างเดียวนะ อุ้ย knock up ไม่โดนนะ และตรงนี้ยังแค่มูลาดปาด ulti ไปแล้วก็หายไปแล้ว อย่างเงี้ยอาดูอินไม่โดนผมรับ damage ไปอย่างเดียวและจังหวะนี้ว่าเวเลสครับผมนะพุ่งเข้ามาไม่ดูตามาตาเรืออะไรนะครับผมนะแต่ก็โดนจ่าย skill ไปอย่างหนักครับผม4-1ยังไงครับผมนะเสีย kill หรือเปล่าผมเรียบร้อยฮะตายไปสิครับรออะไร แล้วยังไงทางฝั่งของเทวนาจะ kill กลับได้ไหมดูเหมือนว่าถ้าจะไม่ได้แล้วก็เหมือนโดนตายไปตายไปที่เรียบร้อยผมนะ แหม โดน combo ประสานระหว่างมูลาด โป๊กนี่ผมเห็นแบบว่าหลายหลายคลิปนะที่ผมทำเนี่ย มูลาดแบบว่าโป๊ก skill ใส่แล้วพอมีคนอื่นมาซ้อนปุ๊บเนี่ยตาย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนาคอสหรือว่าตัว skill ไกลๆอย่างไวโอเลตหรือว่าเทลก็ดีนะ มูลาดเป็นประโยชน์หมดฮะ เอ้าแล้วแรดยืนรับ skill เฉยแล้วอะไรครับเนี่ย มัวแต่พิมพ์แชทคุยกับสาวอยู่หรือเปล่า จังหวะนี้ผมแรดเอาคืนนะนี่ครับเอาคืนหนักด้วยฮะจะ kill ได้หรือเปล่าได้เรียบร้อยฮะ กิลูเมียของเรา ไปทำเขาไว้ไงเรียบร้อยแล้วก็ warp กลับตรงนี้เลย เขาจะเจียมตัวหรือไม่วีเลพุ่งเข้ามาครับผมจังหวะนี้ ยังไงดีฮะ knock up แต่เอ้าอะไรของเขาน่ะ อ๋อ โอ้ยใจเด็ดอยู่เหมือนกันเนี่ย แม่ ยืน warp โชว์อย่างองอาจเลยทีเดียว ยังไงดีครับตรงนี้ผมนะเข้ามาได้ป้อมแล้วเข้ามาได้ยังในป้อมแล้วแล้วจะ kill ได้หรือไม่ฮะ เรียบร้อยครับผมนะ ได้ป้อมกลางมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วก็ kill ได้ครับผมนะ เรียกว่ากำไรเหลือๆและจังหวะที่ผมนะโดนเอาคืนครับผมแลถึงกันหน้าคว่ำกันเลยทีเดียวฮะ และก็โดนเอาคืนไปทางฝั่งของ red team ฮะถือว่าสูสีฮะ Mage แลก mage ครับผมจังหวะนี้ แล้วข้างบนนี้ยังไม่เห็นอเลสเตอร์แบบว่าโยกย้ายไปไหนเลยนะ ยังอยู่ที่เดิม และจังหวะนี้ผมนะเวเลสเหมือนว่าจะมาแก้มือคืนหรือเปล่าฮะแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะยากลำบากหรือเปล่าเพราะว่าป้อมนั้นก็แตกไปแล้วครับผมนะบอกเลยว่าทางฝั่ง red team ได้เปรียบแบบสุดๆนะ คิวยันหน้าบ้านแถมล่าป้อมไปถึง2ป้อมในเวลาอันสั้นนะผมนะแล้วโดนอาเลสเตอร์จับมาผมจังหวะนี้อาเลสเตอร์ออกลงนะ แหมเรียบร้อยครับผมนะ โดนคิวไปนะทางฝั่งของไวโอเลต และทางฝั่งของ red team ได้ Dark Slayer มา ต้องบอกว่าเงินกับสกอร์นี่ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะ ทางฝั่ง red team นี่ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบแบบมหาศาลเลยนะ แล้วยังไงดีฮะตรงนี้ผมเอาโดนกระชากมาผมนะก็โดนลุมมาต่อยผมเรียบร้อยครับผมนะตายครับผมนะรออะไรล่ะ แต่ตรงนี้ยังไงฮะทางฝั่งของอาริเตอร์จะโดนได้ไหมเพื่อนมาซ้อนทันแล้วจังหวะนี้ยังไงผมนะ เข้า teamfight ครั้งนี้ยังไงผมนะโดนคิวเป็นหนึ่งฮะทางฝั่งของเทวนาถผมนะ คิวอาดูอินไม่ได้ ยังไงดีฮะเหมือนว่าจะเอาป้อมคืนฮะ จังหวะนี้ครับผมนะทีมแดงโถมกันมาแล้ว ยังไงดีอุ้ยอุ้ยโดนโป๊กไปหนักเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไป ยังไงครับแรด ใช้การกันอุ้ยแรงเหมือนกันเอาดี หมัดแรกหมัดอุ้ย เกือบตาย แม่ จะมีการแก้มือกันนะเมื่อกี้นี้ แล้วยังไงครับมูลาดกับเทลครับผมนะเทลจะหนีทันไหมผมนะโดน ulti เข้าไปเรียบร้อยฮะ แล้วเวเลสก็ดึงไม่โดนนะจังหวะนี้ ยังไงฮะเวเลสต้องเคลียร์ wave creep นะ เกมจะจบเลยหรือเปล่าฮะหรือยังไงเอ่ย ทางฝั่ง blue team พลิกแพลงได้ไหมล่ะจังหวะนี้อาดูอินกระโดดเข้าไปฮะ มูลาดเหมือนจะเข้ามาซ้อนกับผมนะ ulti เรียบร้อยฮะ ไม่เห็นร้ายกาจจริงๆนะสำหรับมูลาด นะลำได้แต่ว่าเดินข้างๆคูๆจังหวะนี้แล้วก็โดนไดเข้าไปจังหวะนี้อุ้ยตายไม่ตายครับ เกือบไปฮะ อุ้ย ตอนนี้นี่ก็เริ่มกลางๆเกมนะมูลาดก็ ถ้าได้ดาบมาอีกสักเล่มหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วตรงนี้ผมนะไล่มาอเลสเตอร์ผมโดน knock up โดนแรดไถเข้ามาผมตายไหม ไม่เหลือกดแข็งไปก็เท่านั้นนะ และตรงนี้ครับผมนะ เสียป้อมล่างไปหนึ่งป้อมนะสำหรับทาง blue team ต้องบอกเลยว่า blue team ตอนนี้นี่มีแววจะแพ้สูงมาก และยังไงครับกระโดดเข้าไปได้เขาครับ เรียบร้อยฮะ แหม มั่นใจมากเกินไปหน่อยหนุ่ม เจอ 2-1 เข้าไปถึงกับนอนหมอบไปเลยทีเดียว และตรงนี้เหมือนเขาจะเปิดวอร์ดแล้วเห็นครับผมนะ เรียบร้อยฮะถึงจะเห็นได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ นอนไปก่อนครับผมนะรู้สึกว่าจะเอาป้อมนี้ได้หรือเปล่าครับผมเรียบร้อยฮะ จะจบเกมเลยไหมเอ่ย เกมจะจบแค่ตรงนี้เลยหรือเปล่าทางฝั่งของ blue team นี่ค่อนข้างจะลำบากเลยนะ ตรงนี้ไงผมนะแรดโป๊กเข้าไปนะ ยังไงครับสำหรับตรงนี้ผมนะ ปาดเข้าไป knock up เข้าไปนะ ดูรูปเกมตอนนี้นี่ทางฝั่งของ blue team นี่มีอัตราจะแพ้ที่แบบว่าสูงมากเลยนะ แต่ว่าอะไรเกิดขึ้นได้ใน ROV ถ้า team fight พลาดนี่ก็พลิกแพลงมาเห็นได้เยอะเหมือนกันนะ จังหวะนี้ผมเกิดการ fight ครับและยังไงครับผมนะโดน kill ไปก่อนหนึ่งครับผมนะอารัมสังหารเอาดินแมนเรียบร้อยฮะ แยกย้ายกันไปก่อนนะต่างฝ่ายต่างเจ็บ ยังไงดีฮะ เอ้าเหมือนเขาจะรู้นะครับผมนะ แล้วยังไงผมคิวได้ไหมครับแลกเลือดกันไหมครับตรงนี้ อุ้ย แล้วยังไงครับรู้สึกเหมือนว่าเทวนาจะเดินติดหรือเปล่าและยังไงครับแลกเลือดกันไหมฮะ และมูลาเข้ามาอย่างนี้ผมนะเอ้าโดนพานิคเข้าไปฮะ ยังไงครับเนี่ย มัวแต่หิวคิวครับผมไปคิวเขาเยอะ แต่ที่จะรีบตี object แบบว่า Dark Slayer หรือว่ามังกรดันแบบว่าหิวคิว แบบนี้นี่จะมีการพลิกแพลงกันหรือเปล่าเขาดัน wave creep กลับมาเป็นปกติอะไรนี่ก็ เริ่มตึงนะ แต่ว่าดูจากการเงินแล้วก็สกอร์ก็ยังไง blue team ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะ ต้องดูให้จบอย่างเดียวอะไรก็พลิกแพลงได้ และข้างล่างครับผมนะเรียบร้อย และด้วยความมันหน้ามากเกินไปจะไป fight กับเวเลสก็เรียบร้อยไป และตรงนี้ครับผมนะยังไงครับ team fight รอบนี้โอ้ยเจ็บหนักฮะ จะแพ้ team fight หรือเปล่าฮะยังไงฮะ และยังไงฮะใครจะโดน kill ใครก่อนครับผมนะเวเลส kill ไวโอเลตไปได้ขาด damage หลักของทีม แล้วยังไงครับสำหรับตรงนี้อาดูอินโดน kill ไปด้วยหรือเปล่า ยังไงเอ่ยครับผมนะเอาอีลูเมีย kill ผมจำชื่อตัวไม่ได้นะขออภัยด้วย kill ไปแล้วฮะ poke skill หนักๆเลยครับสำหรับอิลูเมีย และตอนนี้วีเลสกำลังคุม object มังกรฮะเพื่อจะหวังตีการเมืองแบบว่าให้ใกล้แบบว่าทางฝั่งของ red team ให้มากที่สุด ยังไงฮะโดน poke skill เข้าไปผมแล้วนะแต่ว่า poke skill ใส่เขากลับคืนไม่ได้ฮะ เจ็บตัวฟรีไปก่อน และป้อมกลางครับผมนะทางฝั่งของ red team โดนแล้วจะไหลยาวเลยหรือเปล่า wave creep กำลังเข้า และมูลาดมัวแต่ดัน wave creep บนอยู่ ตรงกลางยังไงครับเนี่ยจะมาซ้อนทันหรือเปล่า เดินผ่านหน้าอารัมไปนะ ยังไม่มี ulti ก็ไว้ค่อยคุยกัน แน่ warp โชว์ครับอีกแล้วฮันแรกของเรา เอาละมูลาดโดนจับมายังไงครับเนี่ยเอาเรียบร้อยฮะ หายแวบไปเลยฮะ ในจังหวะนี้อาดูอินเข้าคนเดียวแต่ว่าเพื่อนไม่เข้าผม damage หลักก็หายไปแล้วฮะจังหวะนี้ เวทก็มาอยู่ไวโอเลตก็โดน kill ฮะ ยังไงครับพอหนุ่มเรียบร้อยฮะตายตามเพื่อนนะ ยังไงครับเนี่ยแต่ว่า wave creep ทางฝั่งข้างบนของทางสีแดงเนี่ยดันมาสูงพอสมควรนะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็มีทางฝั่งของ blue team ถึง3คนเลยทีเดียว แล้วไงฮะ รู้สึกเหมือนว่าเกมจะพลิกหรือเปล่าฮะเนี่ย เอ้าแล้วแรดเข้ามาครับผมนะโอ้ยหายไปครึ่งหลอดเลย เรา wave creep เข้ามาจังหวะนี้ผมนะ เขาจะเกิดทันกันไหมเนี่ย และตีป้อมไปแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะมูลาดเข้ามาผมนะ แต่ว่าไม่มี ulti skill นะ ยังไงเอาละได้ ulti มาละโอ้ยเคลียร์ wave creep ไปก่อนนะ แต่ทางฝั่งของ red team ออกมาละยังไงครับผมนะ สรุปชัยชนะจะเป็นของใครครับเนี่ย จะเป็นของ blue team หรือ red team ครับเนี่ย ต้องดูให้จบอย่างเดียว2 นาทีสุดท้ายในการตัดสินนะ ยังไงเอ่ย ตอนนี้เหมือนว่าจะแบบว่ากลุ่ม object แล้วนะ ถ้าใครตี dark ได้ไปนี่ชนะแน่นอน โอ้แล้วตรงนี้ยังไงครับผมนะ เรียบร้อยฮะ เปิด team fight มาแล้วแต่ทางฝั่งของ blue team เหมือนจะ kill ได้ดีกว่าฮะทำ damage ได้ดีกว่าครับผมนะ จังหวะนี้ทางฝั่งของ red team เหลือกัน3คนนะ ทางฝั่งของ blue team เหลือกัน5คนเลยนะ และเหลือแรดคนเดียวนะสำหรับการเข้า team fight เมื่อกี้โดนตบจับๆเลยฮะ ทางฝั่งของ red team กลายเป็นว่าตอนนี้เกมพลิกนะฮะ score kill นี่ blue team เหนือขึ้นมา แล้วการเงินก็เหนือขึ้นมาอีก เรา wave creep เข้าหรือเปล่าฮะ ถ้า wave creep เข้าเกมก็น่าจะจบนะฮะ น่าจะเกิดไม่ทันนะ และเรียบร้อยฮะ โดน kill แล้วก็โดน kill บ้านไปพร้อมกันนะผมนะ เสียทั้งคนเสียทั้งบ้าน เรียบร้อยฮะ แหมอะไรเกิดขึ้นได้นะใน ROV ของการแข่งขันผู้เล่นระดับสูง แต่พูดถึงไปว่าทางฝั่งของ blue team นี่ป้อมล่างนี่ก็เกือบแตกเหมือนกันนะ ก็ยังว่าแหละ ถ้าจำนวนคนเยอะกว่า wave creep เข้าก็พลิกเกมได้ง่ายๆไม่ต้องไปกันนะ ดูได้จากการเงินของที่ออกรายละเอียดเลย ก็ตามนี้นะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าแบบเอ้ยทางแบบว่า red team นี่ชนะแน่นอนอะไรเงี้ยทำแบบว่าการเงินแล้วก็สกอร์มันดีกว่า การว่าเกมพลิกเฉยเลยฮะ แม่ เอาละผมนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงนะ เป็นบทเรียนไว้ได้เลยว่าจะเข้า team fight พลาดการคำนวณ damage นี่เป็นสิ่งสำคัญนะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสามารถโอนเงิน donate ค่าขนมให้ผมได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะ งั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ